มาแล้วครับ มาแล้วครับ กินต่อหน้าต่อตาเลย เมื่อกี้เล่นไหม เมื่อกี้เล่นนะเมื่อกี้เล่นนะเอาจริงเฉยเลย
ไม่ได้ใส่ไม้นะ
จะเข้าป่าเหรอ เข้าป่าเหรอ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานักตกปลาและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผม วันนี้ผมก็มาเปิดหมายใหม่หมายเอกพระนครนะครับผม ก็เป็นหมายเกาะนะฮะหมายเกาะ ของนายเอกนะครับ ก็ อ่าเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่เสร็จกลางคืนตอนเย็นอ่าเพิ่งมาก่อตั้งกันขึ้นนะกับนายเอกแล้วก็นาอุดดี้มาแจมตอนเที่ยงคืน นะครับ ก็วันนี้ไม่รู้จะมีผลงานอะไรนะครับผมก็ตามลุ้นตามเชียร์เลย ก็ผมลงไปแล้วห้าคันลมแรงมากครับ ห้วยไม้เต็งนี้ลมแรงปลาก็กินนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นจังหวะนะครับ วันนี้อากาศไม่รู้จะสู้ดีหรือเปล่านะ มีทั้งลมมีทั้งเมฆ มีทั้งโอ้หลายอย่างเลยครับผม <laughs> บางทีก็อาจจะมีฝนมานะฮะก็ตามลุ้นตามเชียร์ไปครับผม ก็ ธรรมชาตินะของใต้น้ำ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผม อย่าไปซีเรียสนะได้ไม่ได้ก็ นั่นแหละ <laughs> ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ ก็ผมมากับสายเอ็น Power Hook นะครับผม ใครสั่งซื้อก็เข้ามาสั่งได้เลยนะครับสั่งที่ผมได้เลยแล้วก็เหยื่อฟาสแปดแปดนะครับผม อ่าเหนียวนุ่มอ่า นี่ครับฟาสแปดแปดแล้วก็เบ็ดเบอร์แปดนะฮะแต่ก็สี่เซน นี่ ปั้นประมาณนี้นะครับผมเบ็ดดวงเดียว นะครับผมใช้เบ็ดดวงเดียวเข้าไป ครับ ก็วันนี้เบ็ดเบอร์แปดผมไม่ได้ซื้อมานะหาซื้อยากช่วงนี้ ก็ได้แต่เบอร์เบอร์หกเบ็ดกล่องเบอร์หกจะถ้ามันขาดก็ผูกเบอร์หกแทน นะครับ ก็ โอเคตามลุ้นตามเชียร์เลยครับผม ว่าจะมีผลงานอะไรให้ดูนะ ติดตามชมเลยครับผม นี่นาวุตี้ นี่ เป็นไงครับเตรียมพร้อมฝนมาคุมบุ๊บ <laughs> ครับผมก็ช่วงนี้ก็ ลมแรงครับผมลมแรงยังลงได้แค่ห้าคันนะครับผม ลงห้าคัน เพราะว่าถ้าตีสิบคันพันกันแน่ครับผมลมแรงคลื่นแรง เหมือนทะเลเลยครับ ก็ เดี๋ยวรอดูแต้มติดตามชมแต้มต่อไปนะครับผมว่าจะมีไหม ลืมบอกไปครับเมื่อคืนยังได้แต้มอยู่นะครับเป็นสวาย ตอนคืน แล้วก็ขยงขยงไซส์สวยเลยครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดู ไม่ได้ถ่ายนะขยงแต่ว่าโอ้โหนี่ตายละ ได้ได้ไซส์สวยอยู่ ขยงไซส์สวยเลยครับผม ขยงนะเนี่ยไม่ใช่ปลากดนะครับไซส์ใหญ่ เนี่ยไซส์สวยๆเลยครับผมนั่นแหละครับผมจาก ผลงานเมื่อคืนแล้วก็กี่หอยไม่ได้ถ่ายนะ กี่หอย อนุญาตใส่ถุง ตามลุ้นตามเชียร์ต่อเลยครับผม
ไปไกลเกิน
หัวขี้เฮ้ย
จะขึ้น ว่าแล้วมาติดตรงนี้
นั่นแหละ เล่นมากเป็นไรล่ะ
ของจริงของจริงของจริง
อืมของจริงกันนะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดึงต่อหน้าต่อตาเลย ยอดเลยนะกล้องอ่ะ มาแล้ว เมื่อกี้เล่นนะไหมผมเมื่อกี้เล่นนะเมื่อกี้เล่นนะ
เออเมื่อกี้
เอาจริงเฉยเลย
มา เข้าป่าเหรอ
ไม่ได้ใส่ไม้นะ
จะเข้าป่าเหรอ
ได้เลย
จะเข้าป่าเหรอ เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้ว
โอ้ปลาแล้วนะ ทำไมมันขึ้นน้ำอย่างนั้นน่ะ ฮะ
รู้เหมือนกันไม่ต้องดูของ แล้วดูของไม่
ผมไม่ใหญ่นะ
แต่ว่ามันทำไมมันขึ้นน้
ยอดเลยว่ะ มาแล้ว
โอ้
โอ้เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่รุดอย่างเงี้ย
ไม่หลุดไม่หลุด เอ๊ะ
กาครับผม
กา โอ้ยยอดเลยอ่ะ
มาแล้วครับผม เมื่อกี้ล้อเล่นนะมาจริงครับ มากับลมครับผมลมแรงมาก โอ้ยบอกอะไรวะ เออ ปีดเลย โอ้ถึงกดถึงกดเลย อีกาส่งเข้าประตรวจครับผม กาส่งเข้าประกวดครับผม ฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งช่างเลยอายเขา
สู้ซี่ซี่เป็นซี่เป็นเสื้อซ่าซ่าสู้สู้ตู้ตู้ต้าต้าไอ้บ้าเต้นหนูเต้นอยู่ไหน
ครับผมก็เป็นเวลาสมควรอีกแล้วนะครับผม อ่าสู้จน อ่านาทีสุดท้ายแล้ว ก็หมายเพิ่งอ่อยนะครับเพิ่งเพิ่งอ่อยปั๊บแล้วตีเลยอ่ะเพราะว่าหมายนี้ไม่เคยอ่อยมาก่อน ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็พอมีมีแต้มให้ชมอยู่ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ผมกับน้าดี้ก็ได้แต้มทั้งคู่นะครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันเลย ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน มันก็ตอนนี้ก็จะเหลือปลาขยงก็ตายหมดแล้วใส่ช่องฟิตละขยงไซส์ใหญ่เลยนะที่นี่ เหลือปลาสวายเล็กกับนี่ฮะเดี๋ยวให้นายเอกลงไปปล่อยบ่อ เลี้ยง ปากกาเนาะ อึบ ครับผมช่วงนี้ตกปลายากหน่อย โอ้โห ครับผม <laughs> กาไซส์สวยครับกับสวาย นี่ครับสวาย <laughs> แล้วก็อีกาเนี่ย กาฟุกได้ครับ วันนี้อากาศไม่ไม่ดีนะลมทั้งวันเนาะ ครับผมประมาณนี้ โอเคเดี๋ยว ขอเก็บแป๊บนึง ก็อย่าว่ากันนะครับผมพรุ่งนี้หาคลิปยาก ได้อะไรนิดๆหน่อยๆก็ต้องลงแล้วครับ ครับผม ที่มีคนโทรเข้า ก็เป็นหมายเกาะนะฮะหมายเกาะหมายที่ว่ายังไม่เคยอ่อยนะด้านนี้ แต่เราก็มาอ่อยแล้วก็ตีลงก็ มี เขาเรียกอะไรมีแต้มให้รับชม นะ นะท่านไหนสนใจจะมาก็โทรหาเอกพระนครได้เลย ครับผม โทรหาน้าเอกได้เลย พิมพ์หรือเข้าไปในเพจก็ได้เพจน้าเอกเดี๋ยวจะลง ลงไว้อ่าลงเฟซไว้ อ่าข้างคลิปนะ ข้างๆเลย ก็อย่าลืมนะครับผม เหยื่อฟาสแปดแปดแปดนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็สายเอ็น power hook เหนียวนุ่มลงน้ำเร็วครับผม วันนี้ผมก็มากับนาอุดดี้นะ เนี่ยนาอุดดี้ก็ลงข้างผมนี่แหละครับไม่ลงไกล แต่ก็มีแต้มให้ชมอยู่แล้วก็ค่อยเข้าไปรับชมเนาะ แล้วดูนาอุดดี้เป็นไงสวัสดีครับผมโอ้ยสวัสดีครับผมเป็นไง
ไม่ได้ครับ
<laughs>
<laughs>
ก็ได้ได้เสพบรรยากาศเนาะวันนี้เนาะ
โอ้สุดยอดครับบรรยากาศสุดยอดมากอากาศเย็นมาก
ถือว่าเอ่อ อ่า อ่า
เดี๋ยว
ลมทั้งวัน
คืนนี้มีเมนูเด็ด
ลมทั้งวันเนาะนั่งวุดี้เนาะอืม
ลมทั้งวันครับหลับทั้งวันเลย
อืม
ได้ได้ได้ลักได้งัดตัวเดียว
อืม
ใคร
ใครหลับผม
กล้อง ตะกล้องหลับ
ผมนี่แหละหนีไปหลับ
อ๋อ เออ
โอเค ก็นะนาดีเนาะมันอย่างน้อยๆก็ได้เสพบรรยากาศเนาะแล้วก็อ่า
ครับผม
คือมันหมายมันเพิ่งอ่อยมันต้องทำใจหมายธรรมชาติอืม
หมาย หมายอ่อยหน้าหน้ากล้องอ่อยเมื่อคืนนะครับ
ครับใช่
แล้วก็เช้าก็ตกเลย
แล้วก็ ตีเลยตก
ครับ
ตกเลยตีเลย
แต่ถ้า แต่ถ้าฝนไม่ตก เอ้ยไม่ใช่ถ้าฝนไม่ตกฟ้าไม่ครึ้มนะครับวันนี้ผมว่านะยับ
อ่า น่าจะยับ
ต้องต้องลุ้นพรุ่งนี้ครับ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมก็ลอง มาเฝ้าดูนะครับว่า
อ่า
มันจะเป็นยังไงแต่ผมคิดว่านะครับ
ครับ
พรุ่งนี้น่าจะยับครับถ้าฝนไม่ครึ้มอย่างเงี้ย
อ่า ครับโอเคเดี๋ยวนะอุดดี้
ถ้า
<laughs> โอเคงั้นก็ฝากช่องนะอุดดี้ไว้ด้วยนะครับผมอุดดี้อะไรนะ
Woody Fishing on Tour ครับผม
ฟิชอ่า Fishing on Tour นะอุดดี้ Fishing on Tour ฝากไว้ด้วยนะครับผมติดตามอ่ารับชมได้เลย
วันนี้
อ่าให้กำให้กำลังใจกันนะนะ
ครับผม
อ่าทำ ก็กว่าจะหาคลิปได้ครับมันก็ลำบากลำบนครับช่วงนี้
ครับ อดตลับ
อากาศมันไม่ค่อยจะดีเนาะทั้งสายคลองทั้งสายอ่างสายเขื่อนเนาะ
ครับผม ใช่ครับอดตลับครับตอนนอน
ไม่ค่อยจะได้ตัวกัน ใช่ ก็มีแต้มให้ชมเท่าเท่าที่เห็นนะครับ <laughs> ผมอย่าว่ากันแล้วก็ขยงอีกประมาณเจ็ดแปดตัว
ครับผม ครับ
<laughs> โอเคก็ได้มาแต่ตอนกลางคืนกับตอนเช้านะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ ก็ได้เท่านี้นะไม่ว่ากันเนาะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เช่นเคยครับผมท่านที่มาใหม่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ ให้กับช่อง ไทยแลนด์ Fishing แล้วก็ช่อง Woody
Fishing on Tour ครับ
Fishing on Tour นะครับผมโอเคครับผมจากลาด้วยบรรยากาศดีๆที่นี่ครับห้วยไม้เต็งนะครับอ่าหมายเอก
ครับผม นะ
พระนครเนาะ
เอกพนครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับผม
Remix by ดี เจ เน Remix.